เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานข่าวและคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ถูกพาดหัวว่า เห็นแล้วอึ้ง ทหารกะเหรี่ยงติดธงชาติไทยพร้อมขับไล่เขมรพันชา ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในหมู่ผู้ใช้โซเชียลและประชาชนทั่วไป เหตุการณ์ดังกล่าวปรากฏภาพชายกลุ่มหนึ่งในเครื่องแบบกึ่งทหารซึ่งมีลักษณะและสำเนียงที่คาดว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง พวกเขามีการติดธงชาติไทยบนเสื้อผ้า อุปกรณ์หรือกระเป๋าพร้อมกับการกระทำที่สื่อถึงการขับไล่บุคคลที่ถูกระบุว่าเป็นเขมร ออกจากพื้นที่ คำว่า ทหารกะเหรี่ยง ในที่นี้อาจไม่ได้หมายถึงทหารประจำการของไทย แต่เป็นการเรียกกลุ่มบุคคลที่มีลักษณะการแต่งกายและการถืออาวุธคล้ายทหาร ซึ่งอาจเป็นกองกำลังท้องถิ่นหรือกองกำลังชนกลุ่มน้อยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่อาศัยตามแนวชายแดน ในบางกรณีอาจเกี่ยวพันกับกลุ่ม KNLA Karen National Liberation Army จากฝั่งเมียนมาหรือกลุ่มที่มีปฏิสัมพันธ์กับหน่วยงานความมั่นคงของไทยในลักษณะไม่เป็นทางการ การติดธงชาติไทยบนเครื่องแบบของบุคคลเหล่านี้ถือเป็นสัญลักษณ์ที่มีนัยยะทางการเมืองและอุดมการณ์ อาจตีความได้ว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อประเทศไทย หรือการประกาศตนว่าอยู่ฝ่ายไทยในการปกป้องดินแดน โดยเฉพาะในบริบทพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทหรือความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ การใช้สัญลักษณ์เช่นนี้จึงมีความหมายมากว่าการตกแต่ง ประเด็นการขับไล่เขมร ในหัวข่าวหมายถึงการผลักดันหรือปฏิเสธการเข้ามาของชาวกัมพูชาในพื้นที่ ซึ่งคำว่า เขมร แม้จะเป็นคำเรียกทั่วไปของคนไทยต่อชาวกัมพูชา แต่ในบางบริบทอาจถูกใช้ในเชิงลบหรือเหยียด ทำให้เนื้อหาของข่าวดูรุนแรงขึ้น เหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาการลักลอบข้ามแดน ปัญหาแรงงานผิดกฎหมายหรือข้อพิพาทพื้นที่ระหว่างไทยกัมพูชา อย่างไรก็ตามข้อมูลที่ปรากฏในคลิปยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเหตุการณ์จริงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา หรือเป็นเหตุการณ์ที่จัดฉากขึ้นเพื่อสร้างกระแสในโลกออนไลน์ แหล่งข่าวหลักที่เผยแพร่เรื่องนี้มักเป็นเพจหรือช่อง YouTube ที่มีลักษณะการนำเสนอเน้นความตื่นเต้นและใช้หัวข้อแบบ clickbait เพื่อดึงดูดผู้ชมซึ่งอาจทำให้ประชาชนบางส่วนเข้าใจสถานการณ์คลาดเคลื่อน ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่มีการตรวจสอบอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและเพิ่มความตึงเครียดระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์หรือประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งนี้หากเป็นเหตุการณ์จริงหน่วยงานความมั่นคงของไทยควรตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย และเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ในภาพรวมเหตุการณ์ ทหารกะเหรี่ยงติดธงชาติไทยพร้อมขับไล่เขมรพันชา จึงควรถูกมองอย่างมีวิจารณญาณแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงกับการเล่าเรื่องเพื่อสร้างกระแส การตรวจสอบแหล่งข่าวการรับข้อมูลจากหลายมุมมอง และการตระหนักถึงผลกระทบทางสังคมและการเมือง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์อย่างรอบด้านและลดความเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันนี้ให้เป็นสำนวนข่าวอย่างเป็นทางการเหมือนในหนังสือพิมพ์ได้ด้วย เพื่อใช้เผยแพร่ในสื่อออนไลน์หรือเอกสารข่าว